พบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ ทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาสวนเนาะจ้า เฮาสิขึ้นมานะคะ ขึ้นมาหยังนะคะ ผู้ตัดหญ้าก็ให้เพิ่นตัดไปนะคะ ตอนนี้เฮากำลังย่างไปหาใบไม้นะคะ ไปหายอดผักกระโดนค่ะ ทุกคนค่ะ ไปตามหายอดผักกระโดน หามาหยัง มากินกับลาบกับก้อยบ่ บ่เลยเด้อค่ะเด้อ ไปหายอดผักกระโดนนะคะ ผักกระโดนป่าเนาะค่ะ เพื่อที่สิเอามาตำกินกับข้าวนะคะ แต่กี้แม่เพิ่นพากินตั๊ว เฮาก็เลยมาย้อนยุค เฮาอยากกินเนาะ เฮาอยากกินตำผักกระโดน มันคือสิแซ่บแหม บ่ได้กินนานแล้ว ก็เลยมาเลาะหานะคะ นี่ค่ะทุกคน เฮาก็เปิดเอาตามป่าหญ้านะคะ ยอดกำลังอ่อนเขียวขจีเขียวงามเลยนะคะ ช่วงนี้ก็หากินผักกินหญ้าตามป่าตามดอนไปนะคะ ขึ้นป่าขึ้นเขานะคะ ขึ้นป่าขึ้นเขาเฮาก็หากินผักกินหญ้าไปตามประสาชาวสวนนะจ๊ะ ได้ไปแล้ว เดี๋ยวสิมีคลิปนะคะ ตอนนี้เฮายังบ่ทันได้ตำนะ เพราะว่าเฮาได้ไปถุงหนึ่ง ถุงบักใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้บ่มีคนเห็นค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในป่า กกไม้ กกไม้น้อยๆ มันขึ้นบังเพิ่นเบิดนะคะ เว้ามาแล้วน้ำลายแตกจวดๆ อยู่จ้า มันเป็นตาแซ่บตั๊ว จักบ่ฮู้ดอกว่าไผเคยกินบ่ แต่ว่าเฮาเคย แม่เคยตำให้กินนะคะ พอกินแล้วเฮาตำใส่มะเขือเทศนะคะ ตำใส่กับมะนาวนะคะ ใส่บักพริก ตำคือตำบักหุ่งนี่ล่ะค่ะ เฮาไปเฮาก็ล้างน้ำ แล้วเฮาก็หั่นซอยเอามาตำให้ละเอียด เฮาก็กินนะคะ กินกับข้าวก็ได้เด้ค่ะ เคยกินกับข้าวแล้ว เดือนก่อนนะคะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เว้ามาแล้วอยากน้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกจวกๆ เลย อยากกิน แต่คงจะไม่ได้ตำวันนี้นะจ๊ะ คงจะตำอีกทีก็น่าจะวันมะอื่น วันมะอื่นนะคะ จบคลิปจ้า เดี๋ยวตามคลิปถัดไปนะ